ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาสู่ ARK ในตอนที่มีชื่อว่าเม็ดยาสไลม์อมตะก็เป็น part สุดท้ายเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของเราผมก็ขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะที่ สองสาม วันที่ผ่านมาไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Overgear หรือว่า ARK นะครับ ซึ่ง Overgear เนี่ยที่ไม่ลงเหตุผลกันก็มีนะ ก็เป็นเพราะว่าทางต้นฉบับเกาหลีเนี่ยครับซึ่งเป็นต้นทางนิยายทางสำนักพิมพ์ของเขาเนาะเขาก็บอกว่า เอ่อคนเขียนเนี่ยเขียนไปแค่พันยี่สิบสองเองพันเอ้ยพันสองร้อยยี่สิบสองเองอ่าซึ่งมันเป็นตอนปัจจุบันล่าสุดที่ผมลงไปนั่นแหละ ก็ไม่รู้นะว่าที่เพื่อนเราบอกว่า ทางสำนักพิมพ์เขาแจ้งว่าคนเขียนน่ะขอลาสองวันเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็อ่านเกาหลีไม่เป็นนะไม่ได้รู้ภาษาเกาหลีอะไรเลยไม่ได้แปลเองนะ ก็เป็นการที่รับนิยายแปลมาจาก อีกช่องทางหนึ่งเป็นเข้ากลุ่มไปอ่านนะครับ อืมแล้วก็เรื่อง ARK เนี่ยที่ผมไม่ได้ทำก็เป็นเพราะว่าติดงานนะวันอาทิตย์ก็พ่อกับแม่กลับมาจากต่างจังหวัดนะก็เลยไปช่วยงานท่านนะ ส่วนวันอาทิตย์เอ้ยว่าวันวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอีกแล้วเพราะว่ากลับบ้านมาก็เด็ดงานกันตอนกลางคืนอีกก็เรียกได้ว่าไปหาน้องนะที่ ทำนิยายร่วมกันเนี่ยอ่าก็เป็นผู้น้องผู้ชายนะไม่ใช่ไม่ใช่น้องผู้หญิงคนนั้นนะ อ่า ก็ เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามให้มันจบตอนไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าค้างค้างคากันมานานแล้วสำหรับเม็ดยาสไลม์อมตะก็เข้าสู่ part สุดท้ายก็เป็น part ที่สี่เนาะ เอาละครับเสียเวลามาเยอะแล้วไปกันเลย ด้วยความเร่งร้อน ARK กลับไปยังบ้านของตัวเองพร้อมกับเปิดห้องเก็บของออก หม้อใบเดิมได้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายและกำลังเรืองแสงสีแดงออกมา ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่สี่นาที สามนาที สองนาทีและ ฉับพลันนั้นแสงสว่างได้สาดส่องออกจากหม้อเป็นการบ่งบอกว่าเสร็จสิ้นกระบวนการเป็นที่เรียบร้อย เขารับชมทุกวัตถุดิบที่หายไปพร้อมกับการปรากฏขึ้นของเม็ดยาขนาดเล็ก ติ้งกระบวนการเจริญเติบโตเสร็จสิ้นเม็ดยาสไลม์อมตะเสร็จสมบูรณ์ ท่านได้ทำเม็ดยามอนสเตอร์ที่มีการส่งถ่ายตำรับมาจากครั้งโบราณได้สำเร็จ เม็ดยามอนสเตอร์เป็นหนึ่งในตำรับลับของนิวเวอร์มันจะทำให้ท่านเพิ่มพูนพลังที่เต็มเปี่ยมอยู่ภายในแก่นมอนสเตอร์ได้การทำเม็ดยาอมตะนี้เป็นหนึ่งในความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของพ่อครัวใหญ่การทำอาหารเพื่ออยู่รอด ชื่อเสียงเพิ่มขึ้นห้าร้อยความฉลาดเพิ่มขึ้นยี่สิบ ค่าประสบการณ์ทำอาหารเพื่ออยู่รอดเพิ่มขึ้นสามสิบ ข้อมูลเม็ดยามอนสเตอร์นั้นได้รับการจดบันทึก จำนวนเม็ดยาอมตะที่ทำสำเร็จ หน หนึ่ง ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว ARK คว้าเม็ดยามาไว้ในมือที่กำลังสั่นเทิ้ม ระยะเวลาทั้งสิ้นกว่าจะได้รับมันมาก็คือ ยี่สิบสาม วัน เขาต้องใช้จ่ายเงินนับร้อยเหรียญทองเพื่อเม็ดยานี้ ยังไงแล้ว ARK ก็มีความคิดเสียดายอยู่บ้างในขณะที่มองดูเม็ดยาตรงหน้านี้ ไอเทมชิ้นนี้ไม่สามารถขายได้ เห็นได้ชัดเลยว่าต้องเป็นเพราะว่าเม็ดยาอมตะนี้จะต้องส่งผลอย่างใหญ่หลวง อย่างเขาของยูนิคอร์นเองก็มีราคาราวเจ็ดร้อยเหรียญทองแล้ว ปีกแห่งภูตที่แปดเปื้อนก็สามร้อยเหรียญทอง นอกจากนี้ยังมีไอเทมอื่นๆอีกจำนวนมาก ถ้าหากให้คิดคำนวณราคาโดยคร่าวๆแล้วล่ะก็ ค่าวัตถุดิบทั้งหมดก็ราว หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญทองเห็นจะได้ เมื่อรวมกับเวลาที่ ARK ต้องใช้ผสมวัตถุดิบเข้าไปอีกแล้ว ราคาของมันก็อาจจะมากถึง สองพัน เหรียญทองได้เลย ทว่าด้วยเพราะเป็นทักษะทำอาหารเพื่ออยู่รอด ผลลัพธ์ของมันนั้นไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าจะเป็นยังไงจนกว่าจะทำการกินเข้าไปเอง เม็ดยาตรงหน้านี้ใช้ทั้งเงินและเวลาอย่างมหาศาลที่ผู้เล่นคนอื่นๆนั้นไม่มีทางที่จะกล้ายอมทำเป็นแน่ ในเมื่อเม็ดยานี้ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ผู้เล่นคนอื่นคงจะไม่มีทางกล้าเสียเงินแม้กระทั่งหลักสิบเหรียญทองด้วยซ้ำ อย่าว่าแต่เงินหลักพันเหรียญทองเลย ชิ บ้าจริง นี่เราต้องกินมันสินะ สองพัน เหรียญทอง ด้วยเงินจำนวนเท่านี้ ARK สามารถเอาไปซื้อรากโสมจีนชั้นดีจำนวนหนึ่งได้เลย ARK ที่ไม่คิดจะเสียแม้กระทั่งเงินหนึ่งเหรียญทองแดงกำลังสั่นเทิ้มขณะที่นำเอาเม็ดยาเข้าไปในปาก เขาถึงกับต้องหลับตายามที่กลืนเม็ดยาสลามอมตะลงไป ขณะเดียวกันหน้าต่างข้อมูลใหม่ก็ได้ปรากฏขึ้น ติ้ง เม็ดยาสลามอมตะ เม็ดยาอมตะระดับ บี ระดับความสำเร็จ เอ พลังแห่งสลามในเม็ดยาอมตะนี้จะบังเกิดขึ้นเฉพาะสถานการณ์ไม่ปกติเท่านั้น มันคือพลังครั้งโบราณของสลามที่ถูกส่งมอบให้กับผู้อื่น โบนัสเสริมจะแตกต่างกันไปตามระดับของความสำเร็จ ทุกค่าสถานะบวกห้า ความยืดหยุ่นบวกสามสิบ ดูดซับแรงกระแทกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภูมิต้านทานธาตุพิษเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าสถานะยืดหดถูกสร้างขึ้น ยืดหดบวกยี่สิบ การใช้งานยืดหดในช่วงเวลาที่ถูกต้องช่วยเสริมพลังป้องกันให้ ค่าสถานะยืดหดสามารถเพิ่มขึ้นได้ผ่านการรับการโจมตีที่ไร้คม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ภูมิต้านทานอาการมึนงงและแข็งเป็นหินจะเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่ง ค่าสถานะนี้จะเพิ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้รับการโจมตีไร้คมเท่านั้น ท่านได้เรียนรู้ทักษะเผ่าพันธุ์ ห้วงเวลาแห่งสลาม ห้วงเวลาแห่งสลาม วันละหนึ่งครั้ง ท่านสามารถเลือกทักษะได้สองอย่าง ไม่ว่าทักษะใดที่ท่านเลือก ทักษะทั้งสองจะใช้งานได้อีกครั้งหลังจากผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ท่านสามารถเคลือบร่างของท่านด้วยชั้นเคลือบสลามได้ เมื่อร่างกายของท่านถูกปกคลุมด้วยสลาม ทุกการโจมตีทางกายภาพจะไร้ผลเป็นระยะเวลา สิบ นาที นอกจากนี้ท่านจะไม่รับความเสียหายใดไม่ว่าจะตกจากที่สูงขนาดไหนก็ตาม แต่ทว่าท่านจะอ่อนแอต่อเวทมนต์และได้รับความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันความเสียหายจากดาบของท่านจะถูกลดทอนลงไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ท่านสามารถอัญเชิญทุกสลามในระยะใกล้ๆ ห้าร้อย เมตรได้ สลามจะมารวมตัวกันและช่วยท่านต้านทานคู่ต่อสู้ให้เป็นระยะเวลา สิบ นาที แต่ทว่าความสัมพันธ์ของสลามที่ท่านเรียกมานั้นจะกลับกลายเป็นกฎเกี้ยวเมื่อทักษะห้วงเวลาแห่งสลามจบลง นี่มันสวรรค์ ดวงตาของ ARK แทบถลนออกมาจากเบ้า เขาคิดว่าอย่างน้อยก็น่าจะได้อะไรมาบ้างเพื่อเป็นออปชั่นเสริม แต่ทว่าผลลัพธ์ของมันกลับเหนือกว่าที่คาดคิดเอาไว้เยอะ เขาคิดว่ามันจะช่วยเพิ่มค่าสถานะอยู่ก็ใช่ แต่ว่าไม่ได้คิดเลยว่าจะถึงขนาดกับว่ามีค่าสถานะใหม่ที่ถูกสร้างขึ้น การที่ต้องรับมือกันกับการโจมตีไร้คมเป็นเรื่องยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า ARK นั้นสวมใส่ชุดเกราะหนัง เขาจึงอ่อนแอต่อการโจมตีไร้คมเป็นพิเศษ และการได้รับทักษะยืดหดมาก็เป็นอะไรที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับการโจมตีจากอาวุธไร้คมได้เป็นอย่างดี ก็อาวุธไร้คมนี่น่าจะเป็นพวกประเภทอาวุธทุบครับ เป็นพวกกระบอง พวกค้อน พวกอะไรพวกนี้เนาะ สำหรับเกมที่ผ่านๆมาที่เคยได้เล่นกันเนาะ แต่มีเพียงเท่านั้นนะหรือ ไม่ใช่แน่ รายละเอียดยังคงบอกว่า อีกทั้งเขาได้รับมานั้นเป็นทักษะของเผ่าพันธุ์ ทักษะที่จำกัดเอาไว้เฉพาะสายพันธุ์ นั่นหมายความว่าเผ่าพันธุ์อื่นไม่อาจจะเรียนรู้ได้เลย สิ่งตอบแทนคุ้มค่ากับทุกปัญหาที่ได้เจอมา ยังมีโบนัสเสริม นับว่าความสมบูรณ์ของมันนั้นเหนือกว่าที่เขาคาดคิดไว้เยอะมาก ทุกค่าสถานะบวกห้า ในขณะที่ค่าสถานะยืดหยุ่นนั้นเพิ่มขึ้นได้อย่างยากเย็นเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าในครั้งนี้มันถึงกับเพิ่มให้ สามสิบ ยังมีดูดซับแรงกระแทกที่เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งภูมิต้านทานธาตุพิษอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้รับทักษะเฉพาะตัวของสลามพวกนี้มาก็เป็นเพราะเม็ดยาอมตะทั้งสิ้น ไหน มาตรวจสอบกันหน่อย หน้าต่างข้อมูล ติ้ง ชื่อตัวละคร ARK เผ่าพันธุ์ มนุษย์ แนวโน้มความดีบวก สามร้อย ชื่อเสียง สามพันเจ็ดสิบห้า บวก ห้าร้อย เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อาชีพ ผู้เดินทางแห่งความมืด ฉายา อัศวินแห่งแมว ผู้เยียวยาสรรพสิ่ง วีรบุรุษแห่งแจ็คสัน ผู้เยียวยาแห่งแดนดิน พลังชีวิต สองพันหกร้อยยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังมานา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ พลังจิตวิญญาณ หนึ่งร้อย พละกำลัง สามร้อยห้าสิบหก บวก ยี่สิบแปด ความคล่องตัว สี่ร้อยสิบหก บวก สามสิบห้า ความอดทน สี่ร้อยแปดสิบหก บวก ยี่สิบ สติปัญญา ห้าสิบห้า บวก สิบ ความฉลาด ส ร้อยเก้าสิบเก้า โชค ห้าสิบหก ความยืดหยุ่น แปดสิบสอง ศาสตร์แห่งการสื่อสาร สี่สิบหก เสน่หา แปดสิบเก้า บวก สิบ ยืดหด ยี่สิบ ค่าสถานะพิเศษ ภูมิความรู้โบราณวัตถุ หนึ่งร้อยสิบสาม ผลจากอุปกรณ์สวมใส่ ชุดเกราะผู้พิทักษ์แห่งชาวเงือก ภูมิต้านทานธาตุน้ำเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขีดจำกัดของน้ำ ไร้ผล อุ้งเท้าแมว วงเล็บถุงมือ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ความคล่องตัวบวก สิบห้า อัตราการโจมตีคริติคอลเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หมวกแรคคูน วงเล็บหมวก ความคล่องตัวบวก สิบ สติปัญญาบวก สิบ ผลลัพธ์จากไอเทมเซตราชัน พละกำลังบวก ห้าสิบ ความคล่องตัวบวก สิบ ความอดทนบวก สิบ พลังป้องกันบวก ยี่สิบ บันทึกแห่งนักรบ วงเล็บเกาะไหล พละกำลังบวก สาม รองเท้าหนอแรดรุ่นปรับปรุง วงเล็บรองเท้า ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ผ้าคลุมอัคคี วงเล็บผ้าคลุม ภูมิต้านทานธาตุไฟเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้อยคอของอเดเลียน วงเล็บสร้อยคอ พลังป้องกันบวก สี่สิบ เสน่หาบวก สิบ ปลุกวิญญาณ วงเล็บแหวน พละกำลังเพิ่มขึ้น ห้า อัตราการฟื้นฟูมานาเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนตรแห่งจิต วงเล็บแหวน ท่านสามารถใช้ทักษะเนตรแห่งจิต เครื่องรางแห่งพลัง วงเล็บกำไล พลังชีวิตเพิ่มขึ้น ห้าสิบ อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิต ห้า หน่วย ทุกระยะเวลา ยี่สิบ วินาที เกียรติยศแห่งนักสู้ วงเล็บกำไล พละกำลังบวก สิบ ความคล่องตัวบวก สิบ ความอดทนบวก สิบ ชื่อเสียงบวก ห้าร้อย อัตราเติบโตทักษะทางดาบเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกความสามารถเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในความมืด ท่านได้รับความสามารถหลบซ่อนตัวตนในความมืด ระยะเวลาในการส่งผล ยี่สิบ นาที จะทำการยกเลิกเมื่อเข้าสู่สภาวะต่อสู้ ภูมิต้านทานความกลัว ความมืด ตาบอด และคาถาเสน่ห์เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถนำเอาความสามารถแท้จริงออกมาได้จากทุกอุปกรณ์ ดูดซับแรงกระแทกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภูมิต้านทานธาตุพิษเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังได้รับอะไรมาสักอย่าง การตรวจสอบหน้าต่างข้อมูลมันมักจะเป็นไปด้วยความน่ายินดีอยู่เสมอ เขาไม่เคยคิดเลยว่าครั้งนี้มันจะได้รับมากมายมหาศาลถึงเพียงนี้ ARK พลันปล่อยวางเรื่องราวขณะที่ออกไปจากบ้าน ขณะนั้นผู้คนในหมู่บ้านที่เคยเป็นอดีตโจรที่เข้ามาทำงานแล้วพลันเร่งร้อนเข้ามาหา เออลูกลูกพี่ ARK อยู่ที่นี่เอง ไปหาข้างนอกใช้นานนะ หืม มีอะไรเหรอ มีคนต่างถิ่นกำลังหาตัวลูกพี่อยู่ตรงทางเข้าหมู่บ้านนะ ฮะ คนต่างถิ่นเหรอ ดูแล้วน่าจะเป็นพ่อค้าหรือเปล่า อ๋อดูดูเหมือนเขาจะเป็นพ่อค้านะ ฮะ นี่ซิดมาแล้วเหรอเนี่ย เขาอยากจะรู้เป็นอย่างยิ่งว่าระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้เขาจะทำเงินให้กับตัวเองได้เท่าไหร่ ARK กลับกลายเป็นเร่งร้อนวิ่งพุ่งไปยังทางเข้าหมู่บ้านในทันที แต่ทว่าเมื่อไปถึงกลับเป็นพ่อค้าคนอื่น พ่อค้าคนนั้นพอมองเห็นเขาก็เร่งร้อนมาจึงเดินเข้ามาใกล้ เอ่อ ARK ใช่หรือเปล่าครับ อ่ะใช่แหละ ว่าแต่นายเป็นใครเหรอ อ้อผมชื่อนินครับ ทิศขอให้ผมส่งจดหมายให้เมื่อไม่นานมานี้ แต่ว่าพอดีผมมีเรื่องอื่นจะต้องไปทำก็เลยมาแจ้งช้าไปหน่อยนะ เอ่อ จากซิดเหรอ ARK อ่านจดหมายที่นินยื่นมาให้ ARK นิม ผมติดอยู่ในคุกครับ เพราะงั้นแล้วผมก็เลยเขียนรายละเอียดเรื่องราวไม่ได้ ยังไงก็ตาม เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันไม่ยุติธรรมเลยสักนิด ผมต้องมาติดอยู่ในคุกใต้ดินของมหาวิหาร สถานการณ์กลับกลายเป็นตึงเครียดกว่าที่คิด เพราะงั้นแล้วรีบมาช่วยผมออกไปด้วยครับ พอเห็นสีหน้าที่สับสนของ ARK นินจึงเอ่ยเสริมขึ้น เออ ก็ไม่เข้าใจเรื่องราวหรอกต่อแต่ดูเหมือนเรื่องราวจะตึงเครียดมาก ตามปกติแล้วการคุมขังของคุกใต้ดินมหาวิหารมักจะยินยอมให้มีการประกันตัวนะ แต่ว่าสำหรับซิดแล้วพวกเขาน่ะ ไม่ยอมรับการประกันตัวเลยเนี่ยสิ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ปัญหามันอยู่ที่แล้วเงินทั้งหมดที่ ARK ลงทุนไปล่ะ โอ้ ถ้าเจอซิดแล้วก็อย่าลืมบอกให้เขาจ่ายค่าตอบแทนให้ผมด้วยนะครับ เมื่อเสร็จธุระนีนจึงจากไปในทันที แต่ว่าคำพูดของนีนนั้นกลับคล้ายกับว่าไม่เข้าหู ARK แต่อย่างใด เขาแทบคิดอยากจะโบยบินไปเซเลบิตเลยเสียเดี๋ยวนี้ ด้วยความเร่งร้อน ARK พุ่งตรงไปยังแคมป์ฝึกเพื่อหาตัวของโรโค โรโค มีเรื่องเร่งด่วนต้องไปเซเลบิต ขอยืมยูนิคอร์นหน่อย คะคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกัน ได้จดหมายมาว่าซิดเจอเรื่องร้ายเข้าให้น่ะ ฮะ ว่าว่าอะไร ซิดน่ะเหรอ จัสติสแมนและกลุ่มทันบนต่างก็แตกตื่นขณะที่รีบผุดกันขึ้นมาถามไถ่ พวกเขาต่างก็ฝากฝังการเงินเอาไว้กับซิดเช่นเดียวกัน แน่นอนว่ามุมมองของพวกเขาย่อมแตกต่างไปจาก ARK พวกเขายังมีเงิน ไม่เหมือนกันกับ ARK ที่ในชีวิตจริงค่อนข้างข้นแค้นนับตั้งแต่เริ่ม พวกเขาล้วนมีอุปกรณ์สวมใส่ก็เพราะว่าใช้เงินซื้อหามา แต่ทว่าจัสติสแมนนั้นมักบอกต่อพวกเขาที่ชอบใช้เงินกันโดยไม่คิดว่า อย่าเอาแต่ใช้เงินนั้นอย่างไม่ถูกต้อง ต้องรู้จักการหาด้วย ดังนั้นแล้วพวกเขาจึงฝากฝังโชคลาภทางการเงินเอาไว้กับซิด เกิดเรื่องอะไรขึ้น เออผมก็ยังไม่มั่นใจครับ คงต้องไปถึงที่นั่นก่อน ถึงจะพอรู้เรื่องราว ไว้ได้เรื่องแล้วจะติดต่อมานะครับ แต่ว่ายูนิคอร์นคงไม่ให้พี่ชายขี่ นะ ลองดูนะ โรโคอึกอักก่อนที่จะเรียกยูนิคอร์นออกมา หลังจากโรโคบอกออกไปเจ้ายูนิคอร์นนั้นกลับแค่นเสียงใส่พร้อมกับส่ายหัว ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้หญิง มันล้วนแล้วแต่ไม่ใส่ใจหากว่าจะให้ขึ้นขี่ แต่ว่ากับคนที่โหดร้ายกับมันนั้นไม่มีทาง น่าจะพูดอะไรออกมาประมาณนั้นนั่นแหละ ไหน ขอลองหน่อย ARK ดันโลโก้ไปอีกด้านในขณะที่เดินเข้าไปหา ARK เริ่มจ้องมองยูนิคอร์นขณะที่นำเอาอาหารออกมาและกินเข้าไป อาหารจานนี้จะช่วยให้เสียงดังขึ้น เป็นแฮกยอนซาที่เคยทดลองแล้วว่าได้ผลดีกับทักษะข่มขู่ ARK จ้องมองยูนิคอร์นขณะที่เริ่มพูดข่มขู่ด้วยความเงียบก่อนเป็นอย่างแรก แกมันไอ้ม้าหน้าโง่ คราวก่อนฉันปล่อยแกไปก็ใช่ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่แน่ ถ้าเกิดว่าแกเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ ฉันจะถลกหนังแกออกมา แล้วเฉือนเนื้อแกออกมากินซะ ไม่สิ หรือว่าแกอยากโดนทรมานสักยกสองยกล่ะ ฮะ หรือว่าแกอยากโดนตีด ว่าไง ฮะ อยากโดนตีดหรือเปล่า หรือว่าคิดว่าฉันไม่กล้าน่ะ ฮะ นอกจากยูนิคอร์นแล้วกระทั่งโลโก้และกลุ่มทันบนนั้น ต่างก็หน้าซีดเผือดขณะที่มองยูนิคอร์น ตามปกติแล้วนี่ไม่น่าจะใช่สิ่งที่ ARK ควรจะทำเลยสักนิด แต่ว่า ARK เมื่อเริ่มแล้วจึงไม่อาจจะหยุดได้ หลังได้เรียนรู้ทักษะข่มขู่คำกลด่าของเขายิ่งรุนแรงขึ้นเป็นพิเศษ เพราะว่าได้เรียนรู้มาจากแฮกยอนซา ไม่สิ นี่มันไม่ใช่การข่มขู่เพียงอย่างเดียวแล้ว เพราะว่าเขากังวลถึงเงินจำนวน ห้าพันห้าร้อย เหรียญทองที่อาจจะสูญเสีย ARK สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อเงิน กระทั่งต้องเสี่ยงชีวิต เขาก็แทบอยากจะตัดเขา แล้วก็ถลกหนังของมันออกมาเรื่องจริง การข่มขู่ของ ARK ในครั้งนี้จึงมีพลังทำลายล้างอย่างสูงยิ่ง เพราะความรู้สึกที่มีต่อเงินทองของเขา อย่า อย่า ยู ยูนิคอร์น พี่ พี่ พี่ชายอุตส่าห์ขอแล้ว ให้พี่ชายขี่เถอะนะ ยูนิคอร์นตัวสั่นขณะที่พยักหน้ารับ ยูนิคอร์นยังไงแล้วก็ยังเป็น monster แถมมันยังสัญญาว่าจะจงรักภักดีกับโรโคจนกลายมาเป็น เอ็น พี ซี ส่วนตัว และเพราะเหตุนั้นทักษะข่มขู่จึงสามารถทำงานได้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เป็นดังคาด ทักษะนี้คุ้มค่าที่ได้เรียนมาเสียจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะข่มขู่สำเร็จ แต่ว่าเขาไม่อาจจะขี่มันไปได้ถ้าหากว่าไร้ซึ่งเจ้าของ ท้ายที่สุดแล้วทั้งโลโคและ ARK จึงขึ้นขี่ยูนิคอร์นและมุ่งหน้าไปยังเซเลบิต แฮกยอนซาส่งสายตาที่ภาคภูมิมองร่างที่กำลังห่างไกลออกไป เฮ้ คงไม่มีอะไรจะต้องสอนหมอนี่อีกแล้วสิ เหรอ นี่แกเองเหรอ ตุบ มือที่หนาใหญ่พลันตบเข้าที่หลังศีรษะของแฮกยอนซา เมื่อหันกลับไปจึงพบว่าจัสติสแมนในตอนนี้กำลังส่งสายตาจ้องมองมา นี่แก สอนให้ ARK พูดคำพวกนั้นนั้นเหรอ เออ คือ คือ คือว่า ARK ARK ขอให้สอนนะครับ แล้วก็เลยสอนถ้อยคำสถุนพวกนั้นนั่นสิ ดวงตาของจัสติสแมนพลันทอแสงประกายวาบ ทักษะข่มขู่นั้นยังไม่อาจจะเทียบได้กับสายตานี้ที่จ้องมองมาอย่างกินเลือดกินเนื้อได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้เนาะ ก็ ตอนสุดท้ายนี่เหมือนกับ ARK นี่จะได้รับทักษะมาแล้วใช้ไปอย่างเต็มที่นะทักษะไอการข่มขู่เนี่ยซึ่งมันเป็นคำหยาบเนาะทางต้นนิยายของเซ็นเซอร์ไว้นะมันน่าจะเป็นคำพูดที่รุนแรงมากเลยล่ะ ก็เลยเซ็นเซอร์เนาะผมก็ไม่รู้ว่าด่าว่าอะไรนะแต่ว่ามันเป็นคำด่านั่นแหละเนาะตามที่เข้าใจเนาะไอ้คำว่าตีดตีดตีดตรงเนี้ย สำหรับในตอนต่อไป part ถัดไปจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะทำวันนี้ให้จบตอนเลยนะสำหรับตอนถัดไปก็ติดตามกันเลยนะครับ